ตอนนี้ฉันลำบากมาก ฉันขอยืมเงินแกสัก500,000ได้ไหม
ฮะ500,000เลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้แม่ของฉันอะป่วยหนักมาก ต้องผ่าตัดด่วน เงินที่ฉันขายที่ได้อะฉันก็เอาไปรักษาแม่จนหมดแล้ว
นี่ เปิ้ล คนนี้ก็เป็นเพื่อนคุณจริงเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่ใช่เพื่อนธรรมดาด้วยนะ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ ตั้งแต่เด็กๆเลยแหละ
เพื่อนสนิทมากๆด้วย จริงเหรอคุณ
ใช่ค่ะ เปิ้ลกับลูกไม้อ่ะเมื่อก่อนเราสนิทกันมาก แต่พอระยะหลังเนี่ย เราก็ห่างๆกันไปอ่ะ
คุณครับ คือคุณสองคนเนี่ย ห่างกันไปตั้งนานแล้วนะ อยู่ๆคุณจะมายืมเงิน500,000เนี่ย ผมว่ามันเยอะไปนะ
คือเงินจำนวน500,000เนี่ย มันก็ไม่น้อยเลยนะฉันไม่มีให้แกยืมหรอก
นี่เปิ้ล แกจำได้ไหมตอนนี้พ่อของแกป่วยอ่ะ ฉันเนี่ยนะ เป็นคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วย แถมยังให้เงินเพิ่ม เพื่อให้แกเอาไปตั้งตัวอีก แล้วตอนนี้แม่ฉันป่วย ฉันกำลังลำบาก แกไม่ช่วยหน่อยเหรอ
นี่คุณพูดจาแบบเนี้ย ทวงบุญคุณเหรอ
หรือว่าไม่จริงล่ะ
นี่ ถ้าคุณจะพูดแบบนี้นะผมว่า มันไม่ใช่แล้วและอีกอย่างหนึ่งผมว่าคุณเนี่ย เอาเรื่องของแม่คุณเนี่ยมาอ้างใช่ปะ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่ได้เอาเงินไปให้แม่คุณหรอกเผลอๆเนี่ยเอาไปซื้อเหล้าซื้อยาหรือเปล่าก็ไม่รู้
หยุดก่อนซัน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวซันไปรอเปิ้ลที่รถก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเปิ้ลตามไปยังไงขอเปิ้ลคุยกับลูกไม้ก่อน
นี่คุณ
ไปสิไป
ไม่ต้องให้ยืมเงินเลยนะ
นี่ เราตกลงแกจะให้ฉันยืมเงินไหม
คือเอาจริงๆนะฉันไม่มีเงินให้แกยืมหรอกลูกไม้ ลำพังตัวฉันเองอ่ะฉันยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาให้แกอ่ะ
นี่เปิ้ลเท่าที่ดูเนี่ย แกก็ไม่เห็นดูแย่ตรงไหนเลยนะ แต่งตัวก็ดี รถก็มีขับ นี่ ของก็ซื้ออะไรมาตั้งเยอะแยะ แกไม่คิดจะช่วยฉันหน่อยเหรอ แกไม่ต้องมาโกหกเลยนะ ตอนที่แกลำบากอ่ะ ฉันเนี่ยเขาเป็นคนเข้าไปช่วยแกแล้วทำไมตอนฉันลำบากแกไม่ช่วยฉันเลยอ่ะ เท่าที่ดูอ่ะ แกก็ไม่เห็นจะดูแย่อะไรเลยนี่ รถก็มีขับ ของเมื่อกี้ก็เห็นซื้อมาตั้งเยอะ นี่เปิ้ล แกไม่ต้องมาโกหกฉันเลยนะ ตอนที่แกลำบากอ่ะ ฉันก็ช่วยแก แต่ตอนนี้ฉันลำบากอ่ะทำไมแกไม่ช่วยฉันเลยวะ เธอทำแบบเนี้ยมันไม่เหมือนเพื่อนกันเลยนะเว้ย แกมันก็แค่คนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งเท่านั้นแหละ ฉันเสียใจมากเลย ที่มีเพื่อนแบบแก
นี่ลูกไม้ถ้าแกจะพูดขนาดเนี้ยเราก็เลิกคบกันไปเลยดีกว่า ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีก็ไม่มีสิแกฟังไม่รู้เรื่องเหรอ แกจะไปไหนก็ไปเลยนะอย่ามายุ่งกับฉันอีกไป ไปสิ ซันไม่เป็นไรนะ
นี่คุณ เป็นเพราะผมเลยเนาะ ที่ทำให้คุณต้องมาลำบาก ผม ขอโทษด้วยนะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ มันก็ไม่มีใครอยากจะให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอกนะ
นี่คุณถ้าเอาจริงๆนะ ถ้า เราไม่เจอเรื่องแบบนั้นป่านนี้ผมว่าเราคงช่วยเพื่อนคุณได้อะคุณแล้วผมถามหน่อยดิ เรื่องที่เพื่อนคุณพูดเมื่อกี้ ที่ช่วยเหลือพ่อคุณอะ เรื่องจริงเหรอ
จริง และเปิ้ลน่ะก็ไม่เคยลืมวันนั้นได้เลยนะ
โหแก ค่อยๆกินเดี๋ยวก็ติดคอหรอก
ก็ฉันหิวนี่หว่ายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย
โอ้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 โหนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนี่น้ำ อ๋ออ่ะ กินน้ำก่อน
โอ้ยติดคอติดคอ คำใหญ่ไปหน่อย
นี่เปิ้ลแล้วตอนนี้พ่อของแกเป็นยังไงบ้างอะ
พ่อของฉันเหรอ ตอนเนี้ย ก็รักษาตามอาการ หมอบอกว่า ถ้าอยากให้หายขาดอ่ะมันก็ต้องผ่าตัดอะแก แต่การผ่าตัดอ่ะมันก็ต้องใช้เงินจำนวนเยอะอ่ะ ตอนเนี้ย ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีไม่เท่าไหร่เอง ไม่พอค่าผ่าตัดหรอก ฉันก็เลยต้องหางานทำพิเศษอ่ะ เพื่อจะได้เงินมาเร็วๆขึ้นอ่ะ แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
อ๋อ ประมาณบ่าย 3อ่ะ
เออยังพอมีเวลา
ฮะ
คือฉันมีนัดป้าโอไว้อะว่าจะไปล้างจานให้ร้านแกตอน5 โมง
โอ้โห โอ้โหไม่เหนื่อยมากเลยใช่ไหมแก
เหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยหรอกแก แต่ทำไงได้อ่ะ เพราะฉันมีพ่ออยู่แค่คนเดียวนี่หว่า มันก็ต้องทำให้ได้อ่ะ
นี่ เปิ้ล
หืม
ฉันให้
อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่เงินเยอะขนาดนี้แกไปเอามาจากไหนอะ
เนี่ยคือเงิน500,000พอดีฉันขายที่มาก็ได้มาหลายล้านบาทอยู่ฉันเลยอยากจะให้แก500,000
500,000เนี่ยนะ
อืม
ไม่อะแก เงินเยอะขนาดนี้ฉันรับไปไม่ได้หรอก
เอาเถอะนะเปิ้ล แกอะเป็นเพื่อนรักฉันนะแกลำบากอยู่อ่ะฉันก็อยากจะช่วย เอาเงินเนี่ยไปรักษาพ่อแล้วที่เหลืออะก็เก็บไว้ตั้งตัวนะ
ขอบใจแกมากเลยนะลูกไม้ ฉันไม่รู้จะตอบแทนแกยังไงแล้วอะ ขอบใจแกมากจริงๆเลย แล้วตอนเนี้ย เปิ้ลก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวในสายตามันไปแล้วล่ะ ในยามที่มันลำบากเนี่ย เปิ้ลไม่สามารถที่จะช่วยอะไรมันได้เลยอะ
คุณ ผมเข้าใจคุณนะ คือจริงๆ ตอนนี้พวกเราก็ลำบากอะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าเทอมลูกอีกอะ แถมพวกเราสองคนยังมาโดน โกง จนโดนฟ้องจะล้มละลายอีกแล้วอะ เอาจริงๆนะถ้าเป็นแต่ก่อนผมว่า เราก็พอจะช่วยเพื่อนกันได้อะ
มันรู้สึกแย่อะซัน แย่ตรงที่ มันไม่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้มีพระคุณได้เลยอะ
คุณ แต่ผมว่า มันก็มีทางอยู่นะ
ซัน เปิ้ลจำได้นะซันว่าร้านลูกไม้เนี่ยน่าจะอยู่แถวนี้นะ
เอาเหรอ นี่เปิ้ล นั่นใช่ลูกไม้ปะ
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
สองถุงค่ะ ค่ะ
ลูกไม้ เธอขายของอยู่นี่เองอะฉันตามหาเธอตั้งนานอะ
แกตามหาฉันเหรอ ตามหาทำไม ตอนนั้นแกยังบอกฉันอยู่เลย ว่าไม่อยากยุ่งกับฉันแล้วให้เลิกคบกับฉันไปเลย แล้วไม่ต้องกลับมายุ่งกันอีก
ลูกไม้ แกฟังฉันก่อนนะ
นี่ แกพาแฟนแกกลับบ้านไปเลย แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
ลูกไม้ ฉันขอโทษนะ ฉันต้องขอโทษด้วยอะที่วันนั้นอะฉันพูดไม่ดีกับแกอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ลูกไม้ อะ นี่เงิน500,000นะ แกรีบเอาไปที่โรงพยาบาลจะได้ทำเรื่องผ่าตัดแม่แกไง อะ
ไหนแกบอกว่าแกไม่มีเงินไง แล้วไปเอาเงินจากไหนมาตั้ง500,000
คือซันเขาขายรถของเขาอะ
คืองี้นะครับคุณลูกไม้ เปิ้ลเนี่ย เขาเล่าให้ผมฟังหมดแล้วล่ะครับ เรื่องที่คุณลูกไม้เนี่ยเคยช่วยพ่อของเปิ้ลไว้อะ แล้วก็หลังจากวันนั้นที่เรากลับมาเนี่ยเปิ้ลเขารู้สึกไม่สบายใจนะครับที่ช่วยคุณไม่ได้ เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนนั้นเราก็อยากจะช่วยนะครับแต่พวกเราเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับ คืองี้ครับ คือบริษัทของเราอะครับ โดนโกงจนล้มละลายนะครับ และที่วันนั้นคุณเห็นเราสองคนถือของมาเยอะแยะเนี่ยคือ เราไปขอข้าวจากอาจารย์ที่โบสถ์มานะครับ
ฉันไม่อยากให้แกเข้าใจผิดอะ แกเป็นเพื่อนรักของฉันอะแล้วก็เป็นผู้มีพระคุณของฉันด้วยฉันไม่เคยลืมเลยนะลูกไม้
ขอบคุณแกมากๆนะ ที่ทำเพื่อฉันขนาดเนี้ยทั้งๆที่แกก็ลำบากอยู่ แต่แกเก็บเงินของแกไปเถอะ
ลูกไม้ เงินเนี้ย ฉันกับซันน่ะตั้งใจให้นะแกรีบๆไปเถอะนะจะได้รักษาแม่ด้วย
อันที่จริงอ่ะ ฉันก็แค่อยากลองใจแกเฉยๆ ว่าแกจะช่วยฉันเหมือนตอนที่ฉันช่วยแกตอนที่ลำบากไหม แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละ ขอบใจแกมากนะเพื่อนรัก แล้วก็ ต้องขอโทษคุณซันด้วยอ่ะที่ทำให้ต้องขายรถไป
อะไรนะครับ นี่ ลองใจเฉยๆเหรอครับ <sighs> แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็กะจะขายรถอยู่แล้วนะครับกะจะเอาเงินไว้ใช้นะครับ
นี่แสดงว่า แกมาขอยืมเงินฉันนี่คือแกลองใจฉันเหรอ แล้ว แม่แกก็ไม่ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ
ใช่
โล่งออกไปหน่อยที่แม่แกไม่ได้เป็นอะไรมาก
อ่ะ นี่ ฉันให้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแต่
เฮ้ย ทำไมเงินเยอะขนาดนี้อ่ะเนี่ย
ลูกไม้ แกเอาเงินมาให้ฉันทำไมอ่ะ
อืม
ไม่เท่าไหร่หรอกเปิ้ล ฉันเห็นว่าเธอกับซันน่ะกำลังจะโดนฟ้องล้มละลายที่บริษัทแต่ ฉันก็ขายที่ได้อะแล้วตอนนั้นเงินมันก็ยังเหลืออยู่ เก็บไว้นะ500,000 บาท
500,000มันมากไปแกฉันรับไว้ไม่ได้หรอกเอาคืนไป
เอาไปเถอะ
ลูกไม้ แต่ของเก่าอ่ะ ฉันยังคืนแกไม่ครบเลยนะ
โอ๊ยอย่าคิดมากเปิ้ล เนี่ย เรื่องเล็กน้อย ฉันให้เธอได้อยู่แล้ว มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืน
ขอบใจแกมากจริงเลยนะลูกไม้
มา
ขอบคุณนะครับ